เอาครับทุกคนครับคือผมเดินทางมาสักพักหนึ่งนะครับ พอดีผมมาเห็นถ้วยนะครับ ทุกคนครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นถ้วยอะไรนะครับทุกคน โอ้น่าจะหลายสิบปีนะครับทุกคนครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหม โอ้แล้วก็อีกใบหนึ่งตรงนี้นะทุกคน สองใบนะทุกคนครับ <laughs> มันคืออะไรผมก็ไม่รู้นะทุกคนครับ คือมันน่าจะเป็นที่ มันน่าจะเป็นของสมัยเก่านะทุกคนครับ สมัยเก่าเมื่อผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า10 ปี 20 ปีนี้นะทุกคนครับ นี่เป็นถ้วยสมัยโบราณนะทุกคนครับ โอ้ แล้วก็ที่มันเขาก็จะปรับให้มันประมาณนี้ทุกคน ครับ คิดว่าน่าจะเป็นที่พักสมัยก่อนนะครับ อันนี้เป็นในป่านะทุกคนครับ เอาครับทุกคนครับก็ คือพอดีเมื่อกี้นะครับ ผมก็ เดินมาสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็มาเห็นนะครับ ผมก็มาเห็นถ้วยนะครับ ก็ตามที่เห็นนี้นะครับ ก็เป็นถ้วย ก็ถือว่าเป็นถ้วยเก่าแก่นะทุกคนครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะเก็บ ผมจะเก็บเอาไปบ้านหรือเปล่านะครับ มันเป็นวัตถุโบราณนะครับทุกคนครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นวัตถุโบราณนะครับ ก็เป็นถ้วยสมัย ผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 20 ปีนะครับทุกคนครับ ก็ นี่ก็คือในป่านะครับ เป็นในป่าลึกนะครับทุกคนครับ จากนี้ไปบ้านก็ประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรนะครับทุกคนครับ ก็มีอยู่ 2 ใบนะครับ คือสนิมนะครับ สนิมก็กินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทะลุกันหมดแล้วนะครับ ก็คือใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ แต่อันนี้ก็ยิ่งไปใหญ่นะทุกคนครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ เพราะว่า ในบริเวณนี้นะครับทุกคนครับ ก็ ในพื้นป่าบริเวณแห่งนี้นะครับ ก็สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อน ตอนที่ผมคิดว่าผมยังเด็กอยู่นะทุกคนครับ ก็ สมัยก่อนก็คือมีคนเขามาทำไร่กันครับสมัยก่อนเขาจะมาทำไร่ถึงจุดนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่านี่เป็น ถ้วยของเขาหรือเปล่านะครับ ก็ ผมก็ไม่ทราบนะครับ ทุกคนครับ ก็ผม ก็เพิ่งมาเห็นนะครับ ทุกคนครับ ก็ยุงอาจจะเยอะหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนครับ ก็ตาม ทำไมสมัยนี้เขาไม่มาทำไร่ในป่านี้นะครับ ก็คือ สมัยก่อนนะครับ เขาทำไร่กันเยอะนะครับ ก็ ทำให้อนุรักษ์หรือว่า กรมป่าไม้นะครับ เขาไม่อนุญาตให้ทำนะครับ เพราะว่านี่เป็นเขต เขตป่านะครับ เป็นเขตป่าแต่ไม่ใช่ เป็นเขตไม่ใช่เขตอุทยานนะครับ ก็เป็นเดี๋ยวนี้เขาก็ทำอยู่นะครับเขาก็ทำบริเวณที่มัน อาจจะ ใกล้ๆหมู่บ้านไปหน่อยนะครับ แต่ ส่วนข้างในนี้เขาจะไม่ทำนะทุกคนครับก็ ซึ่งผมก็ได้ยินข่าวนะครับ ผมก็ได้ยินข่าวก็ ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้ ผมก็แค่ได้ยินคร่าวๆนะครับ ทุกคนครับก็ ซึ่งคนโบราณนะครับ คนโบราณเขาบอกว่าการที่เราเข้าป่านะครับ หรือว่าเราไปทำไร่ในป่า ในป่าลึกหรือว่าเราไปสอดป่านะครับ ก็คือห้ามอาบน้ำแก้ผ้านะครับ ทุกคนครับ คือห้ามแก้ผ้านะครับ เขาไม่ให้แก้ผ้านะครับ คือถ้าหากว่าเราอาบคืออาบได้นะทุกคนครับ คืออาบได้นะครับไม่ใช่ว่า อาบไม่ได้นะครับเขามีข้อแม้นะครับทุกคนครับ มีข้อแม้ก็คือเวลาเราอาบน้ำนะครับ ก็เราก็สามารถแก้เสื้อแก้ เสื้อแล้วก็ถ้าหากเราใส่กางเกงขาสั้นนะครับ เราก็ใส่กางเกงขาสั้นนะครับ เพื่อที่จะอาบน้ำนะครับ หรือว่าใส่กางเกงในนะครับ เพราะว่า เขาถือกันนะครับ การที่เราจะมาแก้ผ้าอาบน้ำในป่านี้นะครับ ก็ เป็นการที่ว่าเราจะดูถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ก็ ในตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ผมก็แค่ได้ยินเขาเล่ากันมานะครับ ครับถ้วยนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันมาอยู่ได้กี่ปีแล้วนะผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะทุกคนนะ ก็ สำหรับในป่านะครับสำหรับในป่าคนที่เข้ามาในป่านะครับ ก็คือ ข้อต้องห้ามนะครับ ข้อต้องห้ามที่ เราห้ามทำในป่านะครับ ทุกคนครับ มันอาจจะผิดกฎนะครับ ผิดกฎของ อะไรนะ ผิดกฎของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในป่านะครับ ก็คือ ห้ามแก้ผ้าอาบน้ำนะครับ ห้ามแก้ผ้า คือเปลือยเลยนะครับ ทุกคนครับ คือห้ามเปลือยนะครับ คือถอดเสื้อได้นะครับ ถอดเสื้อได้นะครับ ถ้าหาก เราอาบน้ำนะครับ ก็ถอดเสื้อแล้วก็ถอดกางเกงนะครับ ก็ใส่กางเกงขาสั้นนะครับ อาบน้ำนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ดูดีหน่อยนะครับ ก็ผมก็ได้ยินเขาเล่ากันมานะครับ คือสำหรับการที่เรามาอาบน้ำในป่านะครับ หรือว่าการที่เรามาอยู่ในป่าแล้วเราจะ ไม่ทำผิดกฎนะครับ ก็และเวลาเราจะปวดทุกข์ปวดเบานะครับ ก็คือปวดขี้นะทุกคนนะผมจะอาจจะพูดไม่สุภาพนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับปวดขี้ปวดเยี่ยวนะครับ ก็ถ้าหากว่าเป็นเยี่ยวนี่ก็อาจจะ ไม่ต้องขอก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าหากว่าคนไหนนะครับ ใจไม่แข็งพอนะครับ หรือว่า มีความคิดแปลกๆนะครับ เอ๊ะ ผม รอบนี้กูทำอะไรกูจะขอไม่นอนะก็คือต้องขอนะครับ เพราะว่า คนใจน้อยนะครับ หรือคนใจน้อยหรือว่าคนใจไม่ใหญ่นะครับ ก็ ต้องขอก่อนนะครับ แต่คือเวลาเราจะขี้นะครับ ทุกคนครับ เวลาเราจะขี้เราต้องขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ทุกคนครับ เพราะว่าทุกครั้งนะครับ ผมเข้าป่านะครับ ผมก็ต้องทำการขอนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เราก็แค่ยกมือไหว้แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ว่าวันนี้ข้าพเจ้านะครับได้เข้าป่าแล้วก็ข้าพเจ้าปวดขี้ทุกคน <laughs> ปวดขี้นะทุกคน ปวดขี้ก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเขาซะ ก็แค่ยกมือไหว้แล้วก็ขอแค่นี้นะครับ ก็ทำให้เราสบายใจนะครับทุกคนครับ การที่เราจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เราทำอะไรสักอย่างนี้เราจะสบายใจมากกว่านะครับ ทุกคนครับ ก็แต่ถ้าหากว่าเราไม่ขอนะทุกคนครับ เราไม่ขอเวลาเราทำไปนะครับ เราก็อาจจะคิดมากนะครับ คิดมากนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ทั้งที่จริงนะครับ ถ้าหากว่าเราลืมขอหรือว่าเราลืมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เวลาเรากินข้าวในป่านะครับ เวลาเรากินข้าวในป่า ถ้าหากว่าเรานึกไม่ถึงหรือว่าเราลืมนะครับ เราลืมที่จะให้อาหารให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราลืมจริง ๆ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนครับ เพราะว่าผมเข้าเป็นประจำนะครับ ผมก็บางครั้งผมก็ลืมนะครับ แต่ถ้าหากว่ารอบไหนที่ว่าเรามีกับข้าวอร่อยๆนะครับ อย่างเช่นเรามีไก่มีหมูนะครับ ก็หรือว่าเราอาจจะดักได้ไก่ป่า ดักได้สัตว์ป่าเล็กๆ น้อยๆนะครับ เวลาเรากินนะครับ เราก็แบ่งสักนิดหนึ่งนะครับ ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ แล้วก็เรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ให้มากินข้าวด้วยกันนะครับ ก็อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็เราทำไปนะครับ เราทำไปก็ทำให้เราสบายใจด้วยนะครับ ทุกคนครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ สำหรับกฎในป่านะครับ กฎในป่าก็ที่จริงมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ทุกคนครับ แต่มันก็อย่างที่เราคิดนะครับ ทุกคนครับ ก็ตามคนแก่คนโบราณเขาว่านะครับ แล้วก็หลายๆ คนก็น่าจะคิดเหมือนๆ กันนะครับ การที่เราจะทำอะไรสักอย่างในป่านะครับ เราต้องมีการขออนุญาตก่อนนะครับ ทุกคนครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ทุกคนครับ ผมก็พอดีผมก็มาในป่านะครับ มาหาหน่อไม้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน่อไม้เริ่มออกนะครับ เริ่มออก ผมก็มาหาหน่อไม้นะครับ เพื่อที่จะไปเป็นอาหารที่บ้านนะครับ เพื่อจะให้ลูกๆนะครับ ได้อาหารกินนะครับ ได้กับข้าว มีกับข้าวกินนะครับ มาหาปูมาหาปลาในช่วงกลางคืนนะครับ ก็ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคนครับ ก็คลิปนี้ผมต้องขอลา FC ทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ